มาวันนี้เรามาดูความสวยงามของการเพาะวิธีแบบง่ายๆนะคะ ใช้อุปกรณ์ใกล้ตัวเราที่สุดนะคะ อย่างเช่นว่าเราใช้กระป๋องพลาสติกนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูความสวยงามนะคะ อันนี้คือเราจะเตรียมตัดวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เห็นรากไหมคะ เห็นไหม การที่ใส่กระปุกใส่แบบนี้ก็ดีอีกแบบหนึ่งนะคะ มันดูสวยดีค่ะ เวลาเราเห็นราก เห็นไหมคะ รากเขาสวยมากเลยค่ะ เขาจะอ้อมหมดเลยนะคะ เห็นไหม ค่ะ อันเนี้ยข้างในเนี้ยเป็นขุยมะพร้าวนะ ข้างบนนี่คือเป็นดินนิดเดียวเอง น้ำหนักเบามากเลยนะคะ ไม่หนักด้วย เห็นปะเออ แล้วก็สวยงาม แล้วก็เอาไว้ตรงริมหน้าต่างให้เขาได้การสังเคราะห์แสงนะคะ พอใบเขาได้รับการสังเคราะห์แสงแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็ <coughs> จะเขียวสวยงามเองนะคะ อ่ะ วันนี้ก็เนี่ยค่ะ มาดูความสวยงาม สวยไหมเอ่ย ดูวนอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็เราไม่เจาะรูด้วยนะคะ สวยงามนะคะ พวกนี้เราก็ตัดได้ละ อ่ะ นี่วิธีแบบง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ